ครับวันนี้นะครับมาครับสำหรับอาหารเช้านะครับ วันที่4นะวันนี้ที่4ที่กักตัวที่ไต้หวันนะครับวันนี้เขาให้อะไรเรามาบ้างมาดูกัน เขาแพ็คเรามาเป็นแบบนี้เลยนะ ทุกวันเลย อันนี้เหมือนเดิม อันนี้เหมือนน้ำเต้าหู้นะแต่วันนี้ไม่ใช่แล้ววันนี้จะเป็นเหมือนโอวัลตินน่ะเนี่ย เป็นเหมือนโอวัลติน เพราะน้ำจะเป็นสีแบบ สีเหมือนกาแฟไม่รู้นะเดี๋ยวต้องลองกินก่อน แล้วก็ <coughs> นี่ เป็นซาลาเปา เป็นซาลาเปาอันใหญ่นะ วันนี้มีพิเศษมา เรียกไม่ค่อยถูกแต่ว่า นี่ครับป้อมบอม คล้ายๆเหมือนพาย อ๋อไม่ใช่ มันมีไข่ดาวอยู่ข้างในด้วยดู นี่ เห็นปะ ข้างในคือไข่ดาวนะเนี่ยนี่ไข่ดาว ลองกิน วันนี้เดี๋ยวเรากินข้าวกินมื้อเช้ากันแล้วก็ เราจะมาพูดเรื่องถึงเรื่อง ที่กักตัวอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยนะครับที่เราไม่ได้ทำงาน14วันเนี่ย เขามีมาตรการช่วยเหลือแรงงาน ที่มาทำงานไต้หวันยังไงบ้างนะครับ ก็คือว่าที่มากักตัวที่นี่นะครับ14วันนะครับมาจากไทย14วันไม่ว่าจะเป็นไทย มาเลนะครับหรือจะเป็นคนที่มาทำงานนะครับที่บินเข้ามาทำงานในช่วงนี้นะครับ เขาจะมีค่าเรียกว่า ค่าชดเชยนะครับที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเราต้องมาเสียเวลากักตัว14วัน นะครับที่ทางรัฐบาลไต้หวันเขาบังคับนะครับ มาตรการควบคุมโรคโควิด ก็เขาจะชดเชยให้เรานะครับวันละ 1,000 เหรียญ นะครับระหว่างที่เรากักตัวอยู่ตรงนี้นะครับ14วันใช่ไหมคราวนี้เขาจะชดเชยเฉพาะ วันทำงานนะครับเพราะวันทำงานก็อย่าง14วันนี้เราก็หักเสาร์อาทิตย์ออกไป หักวันอาทิตย์ออกไปเขาอยู่วันอาทิตย์ใช่ไหมก็หักไป4วัน เท่ากับแล้วว่าเขาชดเชยให้เราทั้งหมด10วัน นะครับ10วันวันละ 1,000 เหรียญไต้หวันนะครับก็อยู่ประมาณ 10,000 เหรียญไต้หวันนะครับที่เราจะได้จากรัฐบาลที่เขาชดเชยให้เรานะครับช่วงที่ระหว่างที่เรากักตัวเราไม่ได้ทำงานนะครับก็จะชดเชยให้วันละ 1,000 เหรียญไต้หวันนะครับ คราวนี้กลไกต่างๆที่เขาจะชดเชยให้เรานะครับก็คือ หลังจากที่เรากักตัวเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ไปที่โรงงานที่เราทำงานนะครับหลังจากนั้นทางเอเย่นหรือล่ามนะฮะก็จะพาเราไปเปิดบัญชีนะครับเปิดบัญชีที่เป็นบัญชีของไต้หวันนะครับเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บนะรอสักอาทิตย์หนึ่งเราก็ ดำเนินเรื่องนะฮะอาจจะเป็นทางล่ามหรือเอเจนต์เนี่ยก็จะพาเราไปยื่นนะยื่นหนังสือ ยื่น ลงทะเบียนนะครับที่จะเข้าโครงการนี้นะครับ นะลงทะเบียนกับ ประเทศเขานะครับยื่นเอกสารต่างๆนะครับไอ้ที่เราบอกว่าเขาจะชดเชยวันละ1,000 เหรียญเนี่ยนะครับก็รออยู่ประมาณสักเขาบอกหลายเดือนอยู่นะ 2-3 เดือนน่ะลึกมากกว่านั้นก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคนมันเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเงินเนี่ยมันจะเข้าสู่บัญชีที่เราเปิดที่นี่แหละเข้าสู่เราโดยตรงนะฮะไม่ผ่านนายจ้างไม่ผ่านเอเย่นไม่ผ่านใครทั้งสิ้น นะครับเป็นเงินของรัฐบาลที่เขาช่วยเหลือเราที่เรามากักตัว14วันนะครับก็นี่ก็บอกสำหรับใครที่ <coughs> บอกสำหรับใครที่จะมาทำงานที่ไต้หวันนะครับว่า14วันนี้นะครับมีคนถามว่า14วันนี้เราไม่ทำงานแล้วยังไงอ่ะ เราต้องเสียไปแบบเปล่าประโยชน์หรือเปล่าเพราะว่าบินมาแล้ว ยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับก็ตรงนี้นะครับ เป็นรายได้ชดเชยที่ทางรัฐบาลไต้หวันเขา มี ความช่วยเหลือมานะครับส่วนใครที่แต่ก็มีข้อแม้นะครับใครที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทย นะครับคนไต้หวันก็ดีที่บินกลับประเทศตั้งแต่ หลัง17มีนาปีที่แล้วเนี่ยปี63อ่ะ นะครับแล้ววันนี้คุณกลับมาใหม่เนี่ย คุณจะไม่ได้โปรนี้นะ เพราะณวันนั้นน่ะเขาออกประกาศว่าใครที่อยู่ในประเทศไต้หวันณวันที่17มีนาปีที่แล้วอ่ะตอนนั้นมันเกิดระบาดโควิดเนาะรอบแรกเขาก็บอกว่าถ้าคุณอยู่เนี่ยเขาก็ให้คุณอยู่ได้แต่พอดีว่า คุณไม่อยู่คุณกลับประเทศไทยไม่ว่าคุณจะหมดสัญญาก็ดีลาพักร้อนก็ดีหรือคุณอะไรไม่รู้ตั้งแต่คุณดำเนินการมาตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้ว นับวันที่17มีนาเป็นหลัก นะครับคุณเดินทางออกนอกประเทศนะเอาหลังวันที่17มีนาเป็นต้นไปปุ๊บคุณกลับมานะคุณจะไม่ได้การชดเชย ที่ วันละ10,000 เหรียญวันละ1,000 เหรียญแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็น กฎของเขา กฎนี้รวมถึงคนไต้หวันด้วยนะ คนไต้หวันด้วยนะไอมาตรการเนี้ยคนไต้หวันก็ต้องได้ด้วยนะแต่ถ้าคุณออกจากประเทศไปสมมุติว่ากลับไปเที่ยวเมืองไทยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีนี้กลับมาก็ไม่ได้ความช่วยเหลือมาตรการนี้เหมือนกัน จะแตกต่างจากมาตรการเราชนะของไทยนะ อันนี้ก็จะได้ที่กักตัวเลยนะครับ ใช้ มาตรการเราชนะนั่นก็อีกแบบหนึ่งเนาะมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ลองดูครับนะเผื่อใครยังไม่มาก็นี่แหละข้อมูลตรงนี้เนี่ย ก็พอจะเป็นประโยชน์ได้นะครับนะเผื่อใครถามเอ๊ะมาไต้หวันแล้วไม่ได้ทำงาน14วันเนี่ย เราจะได้อะไรอ่ะจะกินอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ กำลังนึกรสชาติอยู่ ว่ามันคืออะไร มันคือ ชานั่นแหละมันคือชาไม่ใช่น้ำเต้าหู้มันคือชา มันคือชานมมันคือชานมดีกว่า คือชานมเลย นี่ ดูนะ แปลกๆไหมมีงาด้วยนะ จะเหมือนโรตีก็ไม่ใช่จะเหมือนพาย ก็ไม่เชิง ก็จืดๆแบบนี้ อิ่มยันเที่ยง ดูซาลาเปา เหมือนซาลาเปาไทยไหม นี่ ใส่เยอะนะครับ แต่ไม่น่าจะใช่หมูนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเมนูหมู ส่วนใหญ่จะเป็นไก่ เป็นปลามากกว่า ข้างนอกบรรยากาศแบบครึ้มมากนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอก ไอ้ค่า PM เขาก็มีนะ PM 2.5 มีนะ เท่าที่ผมดูในแอปนี้ก็เกินด้วยนะ เหมือนไทยเราเลย ที่นี่มันเป็นเขตก่อสร้างเนี่ยไม่ใช่เขตก่อสร้างหมายถึงว่า มันเป็นเขตของเถาหยวนนะอยู่ในตัวเมืองเลย หน้าเรือนจำไอ้หน้าโรงแรมผมนี่เป็นเรือนจำเนาะ ผมกักตัวอยู่ เรือนจำของเถาหยวน ตรงนี้ไม่ได้ออกไปไหนครับ14 วันห้ามออก ห้ามเปิดประตูแล้วเดินออกไปด้วยนะ ไปเรียกเพื่อนก็ไม่ได้นะเนี่ยอยู่ข้างห้องกันเนี่ยไม่ได้ คุณเปิดประตูได้ปุ๊บคุณก็แค่หยิบของที่อยู่บนโต๊ะแล้วก็ปิดประตูเข้ามา คุณเปิดประตูไปแล้วเอาขยะที่คุณมัดเสร็จคุณก็วางแล้วคุณปิดประตู คุณห้ามเดินแบบก้าวเดียวก็ไม่ได้ห้ามออกจากห้องอ่ะ เปิดแล้วคุณเอามือเอื้อมอย่างเงี้ยได้14 วันคุณต้องเป็นแบบนี้ น้ำดื่มหมดคุณก็ หลายกลุ่มไป หลายกลุ่มก็จะมี ล่ามแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่โรงแรมเนี่ยอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น น้ำหมดอะไรหมดเราก็จะมีเบอร์ห้องบอกเขาก็จะมาส่ง น้ำที่เป็นแบบนี้ เนี่ยนะหมดก็บอกเขา แต่ก่อนที่เราเข้ามาเขาเตรียมให้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแบบนี้ให้โหลเกือบ2โหลอะเอาไว้ให้เราอะ แล้วก็ อุปกรณ์ในห้องน้ำนะครับยาสระผม ครีมอาบน้ำนะครับแปรงสีฟัน เขาเรียกอะไร มีดโกนหนวดอะมีดโกนหนวด แล้วก็ แปรงสีฟันให้มาเยอะใช่ ให้เรามาผ้าขนหนูนี่แบบ5ผืนเนี่ย ผ้าเช็ดหน้าอีก5ผืน อะไรเงี้ยคือเขาก็ให้ เซฟอยู่แต่ว่า ผ้าขนหนูอะไรนี้เขาไม่ได้มาเปลี่ยนทุกวันนะเพราะว่าน่าจะครบ14วันแล้วค่อยมาเปลี่ยน ก็คือเหมือนว่า5ผืนนะคุณก็เวียนใช้เอา เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการโรคด้วยเพราะฉะนั้นเราจะไปเปิดห้องแล้วเขาต้องเอาผ้าเราไปซักเนี่ย ผ้าเรามันต้องแยกอยู่แล้ว คือโรงแรมนี่เขาปิดเลยนะมันไม่มีคนอื่นอยู่แล้วก็คือจะมีแต่คนที่กักตัว เรากักไป แล้วก็เขาก็พอเราออกปุ๊บเขาก็ทำความสะอาดโรงแรมทั้งหมดฉีดยานู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ จัดห้องกลับไปปกติก็รับชุดใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่โรงแรมนี่แล้วแต่ที่ว่าเอเย่นจะหานะแล้วแต่เอเย่นที่พาเรามาเนี่ย ไกด์เนี่ยไม่ใช่ล่ามเนี่ยจะมาหาว่า จะไปอยู่โรงแรมไหนนะครับบางคนก็แบบดีไปเลยบางคนก็แบบไปอยู่แบบอีกโรงแรมนึงนะมันมีเกรดของมันอยู่ แล้วแต่ล่ามจะไปแล้วแต่เอเย่นจะไปหา รัฐบาลเขาไม่ได้หานะแต่ว่า รัฐบาลเขากำหนด ให้คุณเข้าร่วม แต่ระบบเขาจะดีตรงที่ว่ามือถือเราเนี่ยเราจะมีซิมไต้หวันเนี่ยกลางวันเขาจะมีตำรวจโทรหาเนี่ย ไม่ตำรวจโทรหาก็จะเป็น call center ส่ง messenger มาส่งข้อความมาข้อความมือถือ ให้คุณตอบ1ตอบ2ตอบ3อะไรเงี้ย1ก็คืออาการวันนี้คุณเป็นยังไง นะครับอาการแบบวันนี้คุณเป็นยังไงนะครับมีไอมีจามมีน้ำมูก นะครับอย่างที่บอกถ้าคุณแบบไม่มีน้ำมูก ไม่มีไอไม่มีจามคุณก็กด1นะครับส่วน ใครที่มีอาการแบบรู้สึกคัดจมูกมีน้ำมูกก็กด2นะครับหรือใครแบบมีอาการมากกว่านั้นก็กด3อะไรอย่างเงี้ยเป็นมาตรการของเขานะครับถ้าเขาไม่ส่งข้อความมาเขาก็จะโทรมานะครับหรือมีตำรวจที่เนี่ยเขาก็จะโทรมาว่าคุณอยู่ห้องไหม นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับที่มาตรการที่เขาแบบ ดูแลเราในเรื่องของโควิด14วันนะครับครับวันนี้คงแบบ สบายๆหน่อยเนาะก็อย่างนี้ ที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของมาตรการที่เขาช่วยเหลือเรานั่นเองนะครับวันนี้สั้นๆพอ เนาะเดี๋ยวถ้ามื้อเย็นมันมีอะไรที่ ของกินที่แบบว่าเรายังไม่เคยกินเดี๋ยวผมจะมีมารีวิวให้ต่อไปนะครับยังไงฝากด้วยครับนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับYouTube นะฮะ ที่ผมได้ลงไปตามหัวข้อต่างๆ EP ต่างๆนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับที่มาหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับจะมาไต้หวันหรือจะมาทำงานไต้หวันก็แล้วแต่นะครับก็มีหัวข้อต่างๆที่ผมได้ลงไว้ไม่ว่าจะเป็นกฎจราจรต่างๆหรือการมาอยู่14วันตรงนี้นะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนที่จะมาทำงานที่ไต้หวันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ